ฮะ
ไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้งนะไก่ KFC ลูก <laughs> ว่าทำไมไก่ปิ้งลูก มาแล้ว ว้าว กูไก่ไม่กล้าลง กูไก่ร้องลั่นเลย <laughs>
ไม่ได้ไก่บ้านะ
แทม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  มาดู น้องต้นบัว มาเที่ยว
พี่ว่าไก่ FC
ครั้งแรก
พ่อ ไก่ FC หนูอยากกินไก่ FC พ่อ กินเผ็ด นี่ พ่อ
มาทำไมมา
อยากไปกินที่นุ่มๆนิ่มๆน่ะ
ไป
มันอร่อย
เก่งเหรอ
ไอ้มา
เดือแก่งเดือแก่ง มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่ตำเขาเนี่ยมานี่ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกฝนตก ต้นบัวมาดิ ไป น้องต้นบัวมาเล่น สวนสนุก ไปลูกไป ไปไปไป เฮ้ย ผู้บ่าวโลโซ ว้าว
เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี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  ไปไปไปใช้เกิดว่า ถุงเท้าไป ความสนุกสนาน ของเด็ก สมัยผมเป็นเด็กนี่ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลย อะไรอะไร
บัวบาน
จะเป็นไก่ตีน้ำนองละ ใส่ไว้ใส่ไว้ แอบพอถอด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 แล้ว ดูไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาอัดสูงสำคัญตัวดิ ฮะ
หัวการตั้งกันปีเดียวนึง อันนี้สองก็ถือว่าเด็กข้าวคาคืออันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้ของฮอบบี้เขาน่าจะทำหาย
ครับ
ครบใส่ยัง
ไป
ครบรอก่อน
go
ต้นบัวหยอดเหมือนก่อนโนโนอย่าเบียดกัน
อ้าวรัดคิวรัดคิว รัดคิว
ต้นบัว ต้นบัวมานี่ก่อน
เอ้ย
ไอโอ๊คเข้าไปข้างบน
เอ้ยหยอดมั่ว
ให้น้องไปก่อนโอ๊คหยอดหน่อย
เอ้ยสู้หน่อยของอย่างลูก อมเนี่ยพ่อจะแย่รู้นะอยู่พี่น้องเพราะว่าผ่านการไปโรงเรียนแล้ว
เล็บยาวเดี๋ยวไปซื้อกันแต่ก่อนแล้วด้วย
อันนั้น ว้าวโอ้ ดูคอมเมนต์ กูไก่เรา พี่บัวประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ เออ ไอ้กูไก่แค่ไม่ได้บ่วัน มันอยู่ตรงนี้นะ เคยมาอยู่บ่
เฮ้ย กูไปประมาณ2 เดือน
กูไก่อะนะ บ่กล้าขึ้น บ่กล้าขึ้น โอ้ หรือแม่ผู้สาว บัวบานกับใบบัวเนี่ยฉมังเวทละ จอมฉมังเวท มาบ่อยแล้ว กูไก่
อยากมา
ว้าว
หนูได้เนตาเลย
เออเก่งมาก
ว้าวหนูขอไปเล่นก่อน
ตักปลาดิลูก
พ่อหนูจับปลาได้แล้ว
ว้าวหนูเก่งมาก
หนูจับปลาดู
หนูเก่งมากครูไก่เก่ง ต้นบัวเก่ง เออหนูเก่งแห้งหนูเก่งแห้ง อุ้ยลูกโป่ง
พ่อหนูจะไปซื้อลูกโป่งหนู
ครูไก่ไม่กล้าลง ครูไก่ร้องลั่นเลย
ไม่ได้แข่งก็นะน้องคนแน่ พ่อเมื่อกี้คนจับไก่ท้องอก
เอ้ยลงไปลงไป ครูไก่ ครูไก่ไปไหมลูก ต้นบัว โอ้ย ไปลูกไป ครับ
จะออกแล้วน่ะ
บ่เอาบ่เอาลูกบ่เอา ลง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  ไอ้โตก เห็นน้องบ่น่ะน้องเล่นอยู่นั่น แน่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 บ่เอาใบบัว ใบบัวบ่ปีนบ่ปีนเดี๋ยวเบิดเวลากันพอพาไป เราต้องเบิดเวลา
สวนสนุกสกูปี้ไทยสวัสดีค่ะสำหรับรอบนี้สีเหลืองหมดเวลาแล้วนะคะน้องๆที่มาหาพี่เสือสายและก็มีสีเหลืองนะคะให้มาหาพี่ที่หน้าประตูได้เลยค่ะตรงตัวพี่เสือไก่มารอรับน้องที่หน้าประตูได้นะคะสวนสนุกสกูปี้แลนด์ขอบคุณค่ะ
ต้นบัวโอ้ย ตกปลาอะไรของเขาเนี่ย ยาวๆสิ
น้อย ไม่น้อย
<laughs> โอ้ เจ้าต้นบัว ดูต้นบัวเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอาว่าเอา ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนอ้อน อยากออกแล้ว ถอดรองเท้าก่อน เออดีดี สายดี
โวยวาย ต้นบัวไม่ได้ยินแต่เสียงหนูแล้วนะลูก โวยวายอะไรเสียง แต่ว่าเข้าอีกไม่ได้แล้วนะ
จะไปซื้อของเล่นอยู่
ต้นบัวเสียงดังที่สุดเลย พอย่าง
เออ อ่ะ
อ้าว
เอาไป อ่ะ
ครบรอได้ไหม พี่บัวไปเรียกน้องมาลูก
หนูจะบินซื้อของเล่น
เกือบเกือบเอาเกือบ เอาเกือบกันเกือบ
พ่อจะไปซื้อของเล่นอยู่นู่น พ่อหนูจะไปซื้อของเล่นอยู่นู่น
โอเค โอ้ไม่ได้รีวิวเนาะ
ไปซื้อไก่ไปซื้อไก่
ของแท้เลย
ไปซื้อไก่ เดี๋ยวช่วยมันก็ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยมันก็ได้มีทิชชู่เปียกอยู่
พ่ออยากไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ ไปเล่น
อ่า นั่นนะ นั่นนะ ว้าว ถูกใจเขาเลย เสียตังค์ครับวันนี้วันเสียตังค์
ไม่ไหวอ่ะแล้วไปซื้อขนมไหนลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ใส่เข็มขัดด้วย ฮะ เดี๋ยวคะแนน อันนี้วิ่งเลยอ่ะ ไปใส่ไปใส่ ฮะ หยอดตังค์เหรียญมันท่านเลี้ยวอยู่ เกือบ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 อบเกือบ ให้เกือบน้ำ ปลาผู้สูหยอดข้าวเดียว โอ้ย แล้วอะไรเนี่ย20 บาทเลยนะ โอ้โหเขาคงจะ เจ้าของธุรกิจนี้คงจะ ได้ตังค์เยอะน่าดูเลย อันนี้เครื่องผลิตเงินนะเนี่ย นี่เป็นเครื่องผลิตเงิน แล้วถามแม่ก่อน โอ้โห เอานะเอาให้มันเศร้าเด่นก่อน แม่ออก ดูนางมาลาย แม่อ้อนเรียกหาแม่อ้อนแล้ว เอินหาแม่อ้อนแล้วพี่น้อง ฮะ โอ้โห สนุกเขาเลย เดี๋ยว เพชรมาคือบ้านคือเมืองเขา มาเล่นได้นะครับที่ big ซีบุรีรัมย์ อาณาจักรของเครื่องเล่น นะ พ่อแม่มาหมดไม่ต่ำกว่า500ถ้าลูกคนเดียวก็หมดประมาณ100 100 กว่าบาท ถ้ามา3 คนแบบผมนี่เอ้ยเกือบ
เอาไว้เอาไว้
ว้าวนั่งก็ดีมากสิตก เฮ้ย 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 เอ้ย นักเลงหน่อย จะกินไก่ยัง ฮะ
ไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้งนะไก่ KFC ลูก <laughs> มันทำไมไก่ปิ้งลูกเออมาไก่ KFC ไก่ KFC เลยนี่ มันทำไมไก่ปิ้ง โอเคได้เวลากลับบ้านแล้วนะผม
พ่อยาย
MK ดู MK MK
พี
MK
พี
เออพีคเอาบ๊ายบาย FC กันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่นี่ไหมเดี๋ยวบ๊ายบายกันนะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย